จากหน้าไพ่นะคะก็จะมีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ แล้วก็มีเป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็เป็น ลมเมถุนตุลกุมนะไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบ12ราศีนะแต่ว่าเด่นๆก็จะมีเป็น พฤษภนะ Hierophant Strength ราศีสิงห์นะวันจันทร์นะคะ High Priestess แล้วก็ Empress คนวัน ศุกร์นะก็มีพฤษภสิงห์วันจันทร์วันศุกร์นะนอกนั้นก็เป็นครบ12ราศีนะจากอันนี้ ที่ดูนะ King of Cup นะก็ยังรู้สึกรักชอบอยู่นะเป็นแนวตัวพ่อเลยนะถ้าเป็น King of Cup ก็เป็นพวกเจ้าชู้ข้างรักได้นะแต่ว่า5ถ้วยคือ ล้มลงไปแล้วนะคะเสียดายเสียใจหรือคิดถึงนะก็ ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือจบไปแล้วนะคะแล้วก็มี4ถ้วยนะคะ เบื่อเซ็งไม่สบอารมณ์นะตอนนี้เหมือนมีคนมายื่นถ้วย มาจีบมาอะไรแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจในตอนนี้นะเพราะยังเสียใจเรื่องคุณอยู่นะคะ ด้วยความเจ้าชู้นะคะเพราะ King of Cup แล้วก็ถ้า5ถ้วยนี้นะคะมาบวกด้วย4ก็คือ9ถ้วยเป็นไพ่พวก เรียกว่าไงพวกชอบหวานเสน่ห์พวกเจ้าชู้นะคะแล้วก็5มาลบ4ยังเหลือ1ถ้วยนะเป็นความรู้สึกดีหรือ จะได้ข่าวดีหรือมีเกณฑ์อาจจะได้เริ่มต้นใหม่นะแล้วก็ Hierophant นะคะสำนึกผิดหรือว่า นึกถึงอยู่นะ High Priestess นะนี่คือ คนในความลับหรือว่าสิ่งที่ยังคิดถึงโหยหาอยู่หลงไหลนะยังไม่ลืมนะคะ ก็เป็น Strength ด้วยนะก็มีความแตกต่างคู่ที่เหนื่อยนะก็อาจจะทั้งเจ้าชู้ทั้งเหนื่อยไปด้วยกันแล้วก็ ทะเลาะมีปากเสียงกันตลอดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมีความแตกต่างกันมากนะถ้าไพ่ Strength นะห่างกัน5 ถึง 10 ปีนะทีนี้ Hierophant ขึ้นคือเป็นไพ่คู่บุญคู่แต่งงานนะคะถ้าไม่ใช่ว่าเขาเคยแต่งงานแล้วหรือแต่งงานแล้วมีคนในความลับแล้วก็เป็นคู่แตกต่างกับคุณก็คือเขาอาจจะ มีความรู้สึกคิดถึงหรือว่าสำนึกผิดอยู่นะเจ็ดดาบแอบนะคะปกปิดโกหกไม่บอกนะซ่อนเร้นสับขาหลอกนี่ก็คือสิ่งที่คิดนะคิดที่อยากจะมาขอโอกาส นะคือ6เหรียญนะทีนี้มันมี6เหรียญกับ3เหรียญ6กับ3ลบกันก็ได้3เหรียญเหมือนเดิมนะ3เหรียญนี่คือจะอาจจะมีบุคคลที่3มาช่วยหรือไม่ก็คือ สิ่งที่แอบอยู่นะ3เหรียญคือหมายถึงมี third party ได้นะคะมีบุคคลที่3มีมือที่3ได้นะคะ แต่ยังคิดที่จะมาขอโอกาสนะหรือไม่6เหรียญนี่คือด้วยลักษณะนิสัยของเขาหรือ คุณก็ได้นะ6เหรียญคือเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบให้ทานหรือเป็นคนที่เคยช่วยเหลือรู้จักกันมาก่อนนะคะ6เหรียญแต่ก็เป็นไพ่การขอโอกาสด้วยคือสิ่งที่คิดปกปิดไว้นะคะอาจจะคือมีมือที่3มีบุคคลที่3ที่เป็นคนในความลับอยู่ด้วยก็ได้นะแต่ว่าคิดจะมา ให้โอกาสหรือขอโอกาสนะ7ดาบคือโกหกสับขาหลอกได้นะ6ไม้คืออยากได้ชัยชนะอยากสมหวังนะมี10เหรียญนี่คือ การเงินมั่นคงหรือว่ากลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะนี่ก็คือคุณยังยืนหนึ่งนะเป็น Empress นะที่หนึ่งตัวแม่ตัวมัมนะ ในตอนนี้นะคะที่เขาคิดนะคือที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาหรือจบไปแล้วด้วยเรื่องคนในความลับมือที่สามหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าที่เขาปกปิดไว้อะค่ะเขายังคิดที่จะ มาขอโอกาสนะแล้วก็มีเกณฑ์สมหวังเพราะว่าเป็นหกไม้ค่ะแต่ว่าไอ้เรื่อง third party นี่อันนี้ไม่รู้เขาจะแก้ไงนะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่เป็น part ที่เป็นของคนเจ้าชู้ด้วยนะคะก็ รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะก็ยังกลับมาได้ไป เป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมเพราะว่า10เหรียญมั่นคงนะคะเตียงแข็งแรงค่ะ